โอ๊ยตก
สวัสดีครับ เจอผม CHOKUN. com of the game อีกแล้วนะครับ ในเกม Minecraft part ที่2นะครับ โอเค
part ที่สองเลย
part ที่2ครับ <laughs> กับแล้วก็เจอแขกรับเชิญของผมอีกนะครับ
คนเดิม
คนเดิมครับกัปตันนะครับ
เอื้อ
<laughs> วันนี้ก็มาอยู่ map ของเขาอีกแล้วครับ นี่คืออะไรครับกัปตันครับ
ไม่รู้สิ
อ้าว
แค่สร้างไว้เล่น
มันสามารถทำอะไรได้บ้างครับ
ๆก็แค่เปิดประตูบนหัวได้แค่นั้นเอง
ครับยังไงครับประตูไกลครับผมเขาคิดเองเลยครับในทำเรียบลุกนี่
เอื้อ
แล้วก็ทำอะไรต่อ
เอา
แล้วก็นี่คืออะไร นี่คืออะไรครับ
ฮะอะไรเหรอ
ข้างล่างนี่คืออะไรครับ
ข้างล่างนี้ผมก็แค่จะตั้งจรวดนิดหน่อยๆแล้วอันนี้ก็ประตู
โอ้แล้วก็จรวดก็ขึ้นมาแล้วครับจรวดในจรวด
อย่าง ปิดประตูครับผม
อันนี้ <laughs> คือเสาอะไรครับ
ฮะ ก็ลองบินขึ้นไปดูสิ เสาที่เป็นเครื่องร่อนได้
อ๋อ ฮะ
เสาที่ใช้สำหรับเครื่องร่อน
อ๋อ
ก็คือปีกของเรา
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ <laughs> โอเคนู่นไงครับ โหกระโดดเนี่ย
กระโดดไม่ต้องกลัวครับจะติดเบรก
ฟู ฟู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 วิว ข้านำเจ้าข้านำเจ้า
ตกแข่ง
โอเค โอเคครับ เดี๋ยวขอปรับนี้แป๊บหนึ่ง โอ้ย
ดูร่อน
เอ้ยอย่าทุบใครทุบ
เอง
เออ โอเคเลยครับ ตอนนี้ครับหน่วยกล้า ไปครับคุณกัปตันครับสตีฟครับไปเลยวู้ ไปครับตอนนี้ ร่อนมาเลยครับอย่างสวยงามครับผมงานต่อไปครับคุณ CHOKUN ฟู วู ยาฮู
โชกุน
อะไรเหรอ
ผมเห็น CHOKUN บินอ่ะสวยงาม
แงว วู วิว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  โหฟูฟูฟูจุงว้าว เงี้ยวเดี๋ยวเพิ่มเสียงก่อนดีกว่า โอเค ตอนนี้ CHOKUN กำลัง ล่อนจอดแล้วครับตูม
เหมือนไม่ลง
ล่อนมาลง
จอดไม่ไกล
ไม่อย่างปลอดภัย <laughs> คลิปนี้มันคลิปที่ไร้สาระมั้ง
น่าจะ
โอเคจุ๊บจุ๊บโอเคพาครัวครับพาครัว พาครัวนี้
กระโดดพาครัว
โอ้โห ง่ายๆก็ยังตก
กระโดดพาครัวกระโดดไปซีบิง
พากลัวครับผมพากลัวไม่พา พากลัว
พากลัว
พากลัวพากลัว
เฮ้ย
Creeper อะไรเมื่อกี้มันเป็น creeper ระเบิด
เนาะ
ฮะ <laughs> โอเค โอ้ไม่ใช่กดผิด สวนสนุก
ไปละ
อะไปไหน
ไปละขึ้นไปละ
อ๋อไม่ใช่เอ้ยรอด้วยเว้ยไหน จรวดจรวด โอเคจรวด เดี๋ยวปรับแป๊บนึงปรับหมวดแป๊บนึง โอเค <laughs> จรวด ส่ง creeper ไปดาวอังคาร
ไปไกลเลย
ส่งหมูไป ทำอะไรเนี่ย วางไม่ได้วะ
เออเราผิดหมดหมดเลย
เอ้าไอ้ บ้านี่
เดอะโปร
โอเค เฮ้ย
เอาละยังส่งไอ้นโพไปรับนะ
ฮะไม่เป็นไร
เฮ้ยจะมาทำไมวะ ไปไกลเลยโยอยาก
<laughs>
เอาส่งไอ้นโพทำไมวะ
มาแล้วจะรู้ว่าจุ๊บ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 
เอา เหลือ
เจอแล้วเจอแล้ว
เดี๋ยวฉันให้รถตามก็ได้นะ อย่านะโชว์
เฮ้ย
โอ้ยไปอีกแล้ว โอ้หยุด
อะไร เราไม่ระเบิดหรอก
ดูแล้ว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 
วางไปดอกเอ้ย
ไม่
โอเค โอเค <laughs> คลิปไร้สาระนะครับผม ทำสนุกสนุกเดี๋ยวมีคนว่าเฮ้ยทำอะไรกันเนี่ย <laughs> โอเค
ทำที่มัน
<laughs>
ที่มัน
กำลังเปิดมอดหน่อยเลย
ไม่เอาอะแป๊บนึง
โอเค ดูครับ เอาเฮ้ย หายไปไหนวะ ไม่มี วัดสงสัยจะบั๊ก ทำไมดี <laughs> ทำอะไร
ต้มแซม
<laughs> ใครทำอ่ะ
รู้อยู่แก่ใจว่าใครทำ
โอ้ ทำไมก็ได้ตันทำง่ายๆเองจรวด
ง่ายจริงใช่ไหม
คลิปเราก็เคยสอนมาแล้วคลิปผมก็เคยสอนมาแล้วนาราบัตโพลินุกูครับไปดูได้ครับ
เนี่ย
โอเค
เอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว มันเอาอีกแล้วมันเอาอีกแล้ว
อาทิตย์ เดี๋ยวพวกเราจะดิ่งพระสุธาแล้วครับเดี๋ยวขี่ไปก่อน40 ล้านปีผ่านไป เอื้อตก บินขึ้นมาเลยดีกว่าไรเอา หยุด
มันรับน้ำหนักไม่ค่อยได้ไงมันเลยบินขึ้นไม่ได้
อ่ะ โอ
ตรง้นั้นมันรับน้ำหนักไม่ได้ด้วย
จรวด จริงเหรอ
เออจริงนะ
ไหนอยู่ดิอยู่ดิ รับไม่ได้ใช่ไหม
สามอันอะสามอันสี่
โอเคไม่ได้จริงๆด้วย
อันก็รับ แล้ว
เออรู้สึกว่ามันอยู่กับที่ไหมวะ
เปล่า
โอเคโอเค
ดูบล็อกดิ
นี่ครับอยู่มาเหมือนมันอยู่กับที่เลยด้วย
ดีนะไม่ระเบิดถึงพื้นแน่ เว้ย
<laughs> โอ้ยตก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 
จ้ะ
ไม่ตัวเดอะเซลแมน
โกดเซเว่นเนี่ย
<laughs> โอเค เวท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  พอดีขอไปก่อนนะเพื่อน <laughs> ส่งขีปนาวุธไป
ครับผม
ขีปนาวุธโอ้ยไม่โดน ไม่โดน
เฮ้ยอะไรวะ
เออเมื่อกี้มันแค่เป็นเกราะป้องกัน โอเคเรียบร้อย โอเคแล้วเราจะยิงพระสุธากันตอนจบนะครับ ไปเลยไป
ถึงด้านล่างแล้ว
อะไรวะ
เราลงไปถึงแล้วด้านล่างแล้ว
วู้ยิงพระสุธาไปเลยฟิว โอ้โห บุ้มสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ วู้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 ใครชอบกดแชร์และกดไลค์และกดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ลาก่อน